ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แชมป์ชวนกินนะคะ จะมาสอนตีวิปปิ้งครีม โดยที่ไม่ต้องหล่อเย็นนะคะ แต่เราจะใช้เครื่องตัวใหญ่ตีเพราะว่าเราจะได้ใช้ในปริมาณที่เยอะขึ้น แล้วก็ไม่ต้องแบ่งวิปปิ้งเป็นหลายส่วน ก่อนอื่นเราจะใช้เครื่องตีสิบลิตรนี่นะคะ ในการตีใส่โถนี่นะคะ วิธีการใส่ก็คือมันจะมีรูตรงนี้ เราก็เอาเดือยตรงนี้ค่ะ ใส่เข้าไป ยึดโถ เสร็จปุ๊บ เราก็ใส่ตะกร้อให้มันลงล็อกนะคะ แล้วก็เอาเกียร์ เกียร์ขึ้น ใช้สปีดที่เร็วสุดนะคะ ตั้งไว้ แล้วเราก็ใส่น้ำเกลือ น้ำที่ละลายเกลือ อัตราส่วนประมาณ สามต่อหนึ่งนะคะ เกลือหนึ่งน้ำสามนะ เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ให้ในคลิปนะคะ เราใส่น้ำเกลือครึ่งช้อนชานะคะ การตีวิปปิ้งครีมเนี่ยเราจะใส่เป็นเกลือเม็ดไม่ได้นะคะ มันจะไม่ละลาย เราต้องทำเป็นน้ำเกลือแบบนี้ เสร็จปุ๊บเราก็ใช้วิปปิ้งครีมใส่ลงไปเลยค่ะเสร็จปุ๊บเราก็กดปุ่มสตาร์ทนะคะ เราก็เริ่มใส่น้ำตาลลงไปได้เลยนะคะ ใช้น้ำตาลทรายธรรมดาแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องเป็นไอซิ่งใส่ไปได้เลยทีเดียว เดี๋ยวเขาก็จะฟูขึ้นมาเองเลยนะคะการใช้โถตีแบบนี้ มันก็จะสะดวกอย่างหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องใช้มือจับไว้ตลอด เราก็แค่คอยดูว่าเขาจะขึ้นฟูตอนไหน ในระดับไหนที่เราควรจะปิดเครื่องค่ะ ตอนนี้ขึ้นฟูแล้วนะคะ ถ้าลักษณะแบบนี้ก็คือเราปิดสวิตช์ได้เลย ก็ถอดหัวตะกร้อนะคะ ค่ะ วิปปิ้งที่เราได้ก็จะขึ้นฟูแบบนี้นะคะ ตัวนี้เราสามารถเก็บใส่กล่องแล้วก็เอาไว้แต่งวันอื่นก็ได้นะคะ หลังจากที่เราตีแล้วเราสามารถที่จะเก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน คืออุณหภูมิจะต้องเย็นพอสมควรนะคะ เราสามารถเอาไปแต่งเป็นคัพเค้กหรือว่าแต่งเค้กได้โดยสะดวกค่ะ กล่องที่เราใช้เก็บนะคะ เราก็ควรที่จะเขียนวันที่ติดติดไว้ที่ฝากล่องด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าเราตีวิปปิ้งครีมไว้ตั้งแต่วันไหน นี้นะคะ เราก็ติดวันที่ไว้แบบนี้ แล้วเราก็เก็บเข้าไว้ในตู้เย็นเพื่อที่จะเอาออกมาใช้ในวันอื่นได้ค่ะ ถ้ายังไงชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเรามีทำอะไรก็ขอให้เพื่อนๆมาติดตามดูนะคะ ขอบคุณค่ะ